สวัสดีค่ะ วันนี้พวงจะพาไปเด็ดพริก ไปดูซิว่า วันนี้พวงจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูกันซิว่าพริกที่พวงจะเด็ดมันคือพริกอะไร นี่นะคะ อันนี้ ไปกัน โอ้โห พริกเต็มต้นเลยโอ้โห พริกเยอะแยะเลย พริกก็จะเด็ดเป็น พวงเลยเนี่ยโอ้โห แม่กระชากมาเป็นพวงเลยนะ เด็ดมาเป็นพวงอย่างนี้เลย แม่ได้พริกแล้วจ้า ไปดูซิว่าแม่จะทำเมนูอะไรกับพริกพวงๆเหล่านี้ ไปจ้า แม่ได้พริกมาเป็นพวงๆเหตุผลของคนชื่อพวง ก็คือแม่ได้พริกมาเป็นพวงๆแม่จะมาทำเมนูแกงรัญจวน แกงรัญจวน แกงรัญจวน มาดูซิว่าแกงรัญจวนในสูตรของแม่เนี่ย แบบที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยเวอร์นะมันคือยังไงมีแต่คนชมโอ้โหแม่ไม่ได้อวยตัวเองนะแม่จะรออยู่แล้วใครได้กินนะพระได้ฉันนะ แบบนี้ทุกองค์เลย แกงรัญจวนเนี่ยคนชอบถามว่ามันคืออะไร ชื่อมันก็แสนจะแปลกแล้วแกงรัญจวน คืออะไรที่มันรัญจวนจิตรัญจวนใจก็คือกลิ่นมันน้ำพริกกะปินี่เอง
Okay.
น้ำพริกกะปิเก่ากลิ่นมันรัญจวนใจก็คือพอมันแห้งแล้วสมัยก่อนเนี่ยพอน้ำพริกกะปิ มันเหลือใช่ไหมเขาก็จะแบบดัดแปลง น้ำพริกเหลือแล้วก็หันไปดูที่ว่าอะไรเหลือหมูที่จะแกงอื่นเหลืออะไรคล้ายๆอารมณ์แกงโฮะอะโฮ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 อะอย่างนั้นอะแม่ก็เลยเอาวัตถุดิบหนูจะเอามาเป็นไอ้นี่พายอ่อนแบบนี้ หรือซี่โครงหมูอ่อน หรือหมูสามชั้นก็ได้ แต่แม่ไม่แนะนำว่าเป็นหมูสามชั้น มันจะทำให้มันละเลี่ยน น้ำพริกกะปิก็คืออารมณ์น้ำพริกกะปิทั่วไปก็คือมีกระเทียมไทยนะกะปิ มะเขือพวงพริกขี้หนูส่วนเล็กเอาพริกขี้หนูส่วนเล็กเลยนะพริกเม็ดเล็กๆเนี่ยที่แม่เด็ดมาเมื่อกี้นี้น้ำมะนาวน้ำตาล อันนี้คือพื้นฐานของน้ำพริกกะปิ
Okay.
พอมาเป็นแกงรัญจวนปุ๊บแม่เพิ่มมามีตะไคร้โหระพาชี้ฟ้าแดงหอมแดงตบท้ายด้วย มะอึก เกลือ น้ำปลาอันนี้คือวัตถุดิบที่จะแกงรัญจวนก่อนที่จะตำน้ำพริกแม่ก็จะบอกว่านี่ เราจะต้องไปตุ๋นก่อนตุ๋นซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยหรือว่าพายอ่อนของแม่ก่อนตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วเราก็หั่นมาตำน้ำพริกแล้วเราก็มาเตรียมส่วนผสมเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันเลยว่าแกงรัญจวนหน้าตามันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงมันมีอะไรเพิ่มมาจากน้ำพริกกะปิอีกนะเดี๋ยวไปดูกันแม่ขออนุญาตไปตุ๋นหมูก่อนนะลูก หนูก็ตั้งน้ำเลยตั้งน้ำธรรมดานี่เลยนะแล้วหนูก็ใส่ไปเลยไม่ต้องรอน้ำเดือดหนูใส่อย่างนี้เลยนะหนูก็ตุ๋นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
Okay.
จากนั้นหนูใส่เกลือลงไปนิดนึงนี่ใส่เกลือลงไปนิดนะนิดเดียวใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มเพราะว่าเดี๋ยวกะปิมันเค็มอีกเราตุ๋นหมูเสร็จแล้วก็คือต้มหมูนี่แหละตุ๋นไฟอ่อนๆไว้นะให้มันนิ่มเดี๋ยวเราไปดูซิว่าการที่จะตำน้ำพริกกะปิเพื่อจะมาแกงรัญจวนน่ะเขาทำกันยังไงเมนูเนี้ยแม่ขอเล่านิดนึงคนคิดว่ามันทำยากจริงๆแล้วว่ามันไม่ยากนะเพียงแต่คนน่ะไม่เคยสัมผัสแล้วก็ไม่เคยรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง วิธีทำมันเป็นยังไงแต่ทำจริงๆแล้วทำง่ายเดี๋ยวแม่จะพาทำง่ายมากคนไม่ค่อยเคยกินไงคนไม่ค่อยรู้แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้จักกันเยอะแล้วแต่ไม่รู้ว่าวิธีทำที่ถูกต้องน่ะมันคือยังไงนี่แหละเดี๋ยวแม่จะนี่แม่เด็ดพริกเมื่อกี้นี้ พริกขี้หนูเอาพริกขี้หนูส่วนเล็กนะลูกมันจะได้ไม่เหม็นเขียวเวลาตำโอ้โหนี่นะพวกนี้ตำน้ำพริกไปให้หลวงพ่อดีกว่า อันดับแรกเลย หนูซอยตะไคร้เลยนะ ซอยตะไคร้เพื่อจะไปโขกถ้าเกิดเราใช้น้ำพริกกะปิอย่างเดียวละลายกับน้ำซุปน่ะมันก็จะใส่ต้องแป้งไม่น่ากินแล้วก็ไม่หอมนี่เลยสูตรของแม่ต้องมีตะไคร้ตำลงไปด้วยหนูก็ซอยตะไคร้
Okay.
ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยจ้า นี่นะ อย่างนี้เลยนะ โอ้ยเพื่อนหนูแม่ทนได้จ้าอายุแม่เยอะแล้วจากนังแหนงน้องแหนงน้องแหนงมาแหนงน้องแหนงมาแหนงน้องแหนงหวย ตักฟองออกก่อน เราก็ละเมียดตักฟองทิ้งเนาะเวลาตุ๋นอะไรเนี่ย น้ำคาวมันจะได้ออกไปน้ำอะไรที่มันสกปรกสกปรกมันจะออกไปกับตามฟองเลือดเอยอะไรเอยอะไรอะไรน้ำก็จะใส่น่ากินมาเลย
Okay.
โขกต่อ จากนั้นหนูก็ใส่กะปิลงไปเลยจ้า นี่นะ โอ้โหน่ากินจังเลยอะ กะปิกระเปิดมันหอมนี่ ใส่กะปิโขกลงไปเลยนะจ๊ะ มะเขือพวงเลยจ้า สุดยอดอะแค่กลิ่นนะ ไม่ได้โม้ไม่ได้เมาอะไรนะแค่กลิ่นนะมะอึกเลยจ้า วิธีการทำมะอึกหนูก็ไปดูใน EP น้ำพริกกะปินะลูกนะ จากนั้นหนูรีบใส่มะนาวลงไปเลยนะมันจะได้ไม่ดำ
Okay.
ตำออกมามันจะได้สวย น้ำตาลจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันลูก โอ้ยอยากมีงานบวชจังเลยเนี่ย จากที่ตำน้ำพริกกะปิเสร็จแล้วหนูก็มาดูซิว่าส่วนผสมมันต้องใช้อะไรมั่งแม่ขอหั่นพริกแดงก่อนเลย พริกแดงแรงฤทธิ์ของแม่เนี่ย โหระพาจ้า โอ้โหเด็ดใหม่ๆ อันนี้แปลกมากเลย ต้นของแม่เด็ดปุ๊บมีหนังยางมาเลยนะ เด็ดมาเมื่อกี้ โหระพาเนี่ยนะ ตอนเด็ดเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาอันนี้มันด้วย ยอดอ่อนมันเนี่ยโคตรหอมอะ
Okay.
เด็ดมันเป็นอย่างนี้เลย หนูไม่ต้องมานั่งพิถีพิถันอะไรมากไอ้ของพวกนี้เด็ดมากระชากกลิ่นมันออกมา นี่จบแล้วแค่นี้ อันนี้คือส่วนผสมที่จะแกงลงไปในหม้อนี่นะ ส่วนผสมที่จะแกงลงไปในหม้อ อันนั้นคือส่วนที่เราจะใส่ลงไปในหม้อ ส่วนซอย3ซอยอันนี้เอาไว้ตอนโรย โรยตอนที่เราแกงเสร็จแล้วก่อนเสิร์ฟอ่ะ
Okay.
ก็จะมีหอมแดง มีตะไคร้ซอย มีใบมะกรูดซอย เรียบร้อยแล้ว มาดูซิว่าพวงจะทำการอย่างใดต่อไป มาดูกันเลยจ้า นี่ ใส่ไปหมดนี่เลยนะ น้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้ โอ้โหร้อนหนูเทน้ำพริกกะปิลงไปแล้ว น้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว หนูใส่ส่วนผสมทั้งหมดนี่ ใส่อะไรก่อน ใส่มะเขือพวงก่อนเลย ตามด้วยใบมะกรูด แล้วหนูก็ชิมรสซิว่ารสขาดอะไร เปรี้ยวมาแล้ว หวานมาแล้ว ขาดเค็ม น้ำปลา ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป อุ้ยร้อน เรียบร้อยแล้วจ้า แกงรัญจวนของแม่ เห็นไหม ไม่ยากอย่างที่คิด แต่ถ้าจะง่ายอย่างที่คิดก็ไม่ได้ เพราะว่าขั้นตอนมันต้องเป็นเป๊ะๆ เหมือนที่แม่บอกอย่างนี้เลย รันจวนจิตรันจวนใจ
Okay.
โบราณโบราณนานมาเนี่ย แปลกนะเมนูเนี้ย สวชอบ ผู้สูงวัย ถึงเวลาชิมแล้วจ้า อสุรกรรมช้ำตมละทมอุรานี้เมียจากมาด้วยละแม่ยาย นี่ โอ้โหกลิ่นมันนะ แม่รู้แล้วทำไมก็ถึงชื่อว่าแกงรัญจวน คนตั้งเนี่ยก็เก่งเนาะ พอลาแกงอ่ะ ไอมันขึ้นมาอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย ตัวแม่มีแต่กลิ่นหอมของกะปิ หอมของแกงอันนี้ พอมันไปเข้ากับ วัตถุดิบต่างๆ ที่เราใส่ไปไม่ว่าจะเป็นตะไคร้เอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ย โอ้โหมันหอมมาก หอมรุ่งหอมแดงก็ รับรองใบมะกุ้งมะกรูดหอมได้เวลาแล้ว แม่รู้เลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่ากลิ่นมันมาแตะจมูกแม่แม่สัมผัสได้เอาแล้วนะ แถมข้าวหน่อย ชื่นใจจริงๆชื่นใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนอะไรว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ยอย่างนี้เลยซดเข้าไปอย่างนี้เลยมันซาบซ่านจริงๆเลยขอบอกเลยว่าเขาเก่งอะเก่งจริงๆผู้หญิงคนนี้รสมันแซ่บแซ่บจริงๆแซ่บเวอร์เบอร์ตองอันนี้ต้องให้เลยแซ่บเวอร์เบอร์ตองมันเปรี้ยวมา หวานตามเค็มตามโอ้โหแล้วแบบคือมันเปรี้ยวเนี่ยมันจะทิ้งห่างจากหวานนิดนึงแต่หวานกับเค็มเนี่ยมันนัวเนียกันรสนี้อร่อยมากอร่อยจริงๆแล้วเผ็ดกำลังดีเลยแล้วหอมตะไคร้หอมทุกอย่างแบบน้ำซุปของที่เราตุ๋นหมูนะสุดยอดหมูเปื่อยกำลังดีหนูไปทำดูนะเมนูเนี้ยมันเหมือนกินต้มยำอารมณ์แบบน้ำพริกกะปิต้มยำก็ได้อะ
Okay.
เหมือนเอาน้ำพริกไปละลายกับน้ำซุปรสน้ำพริกเนี่ยมันก็มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราไปทำเป็นน้ำซุปอ่ะมันได้อย่างนี้จริงๆรสต้องจัดอย่างนี้เลยนะซดเข้าไปนะขอให้ อย่างนี้เลยสุดยอดจริงๆได้เมนูไปแล้วเมนูนี้นะ มันเป็นเมนูที่คนจะทำแล้วได้ครบสูตรอย่างนี้หายากหนูลองไปทำตามดูนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แม่ด้วยนะให้กำลังใจแม่ด้วยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไปแล้วนะสุดระกำช้ำตมระทมบุรา นี้เมียจากมาด้วยระอาแม่ยาย